ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรค ก้าวไกลอนาคตเก่าเดิมครับท่านประธานครับ สิบห้านาที ต่อไปนี้กราบเรียนเลยครับว่าเป็น นโยบายที่รัฐบาลเพิ่งวางเป็นนกลไก ร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณพศ ผมมีคำถามสั้นๆครับว่า เ, เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ครับท่านประธาน พระท่านนายกรัฐมนตรียืนตรงนี้ครับแล้วท่านบอกว่า เวลานั้นท่านใช้คำพูดว่า รับฟังความคิดเห็นประชาชนด้วยสิ แล้วท่านก็ห่วงใยอย่างจริงจังเลยครับว่า สิ่งที่ท่านอยาก และคำนึงถึงเรื่องนี้คือห่วงคนข้างนอก คือประชาชนครับท่านประธาน เขาจะเข้าใจอย่างไรนะครับกราบเรียนท่านประธานครับท่านฝากเรียนไปยังพระท่านนายกรัฐมนตรีครับว่านี่คือประเด็นที่ผมจะพูด ในการอภิปราย สิบห้านาทีต่อไปนี้ครับท่านประธาน โอนไปซุกหรือเปล่า ระวังนะครับกฎหมายพรบ วินัยการเงินการคลังหกหนึ่งนั้นมีเงื่อนไข และตัวตนอยู่นะครับ และจะมาบังคับใช้นะครับในเรื่องนี้แต่ก่อนอื่นต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่าผมจะไปที่ต้นเลยครับนะครับยังไม่มีใครพูดครับ คือ รัฐธรรมนูญ ใหม่ ที่เราใช้อยู่เนี่ยหกสิบครับท่านประธาน ให้ความสำคัญของต่อการรับฟังความคิดเห็นด้านกฎหมายอย่างยิ่งเลยครับท่านประธาน ขอสไลด์นะครับ อำนาจประชาชนในยุคประชาธิปไตยดิจิทัลครับท่านอยู่ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสองครับ บอกว่าก่อนตรากฎหมายทุกฉบับรัฐพึงจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น ของผู้เกี่ยวข้องวิเคราะห์ผลกระทบ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมายในรอบด้านครับท่านประธานครับ เจ็ดสิบเจ็ด ครับท่าน ถ้าดู เจ็ดสิบเจ็ด แล้วเหมือนเลขอะไรของเครื่องหมายพรรคใดพรรคหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับแต่ผมอยากบอกว่าประชาชนคือหัวใจสำคัญครับในมาตรานี้ครับท่านประธาน และยังมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งครับที่รองรับนะครับคือพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์และ หลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในมาตรา สิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด ครับ เป็นที่มาครับของท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้ความสำคัญเอกสารสี่ชิ้นเนี่ยครับที่วางบนโต๊ะขาวๆเนี่ยครับท่านประธาน นะครับ ที่อยู่บนมือผมเนี่ยและอยู่ในสไลด์ด้วยครับขอกลับไปหน้าเดิมนะครับรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญมากครับ เพราะใน กฎหมายฉบับนี้ครับท่านประธาน บอกเลยครับว่า จะต้องทำ นะครับ เพราะเป็น รัฐธรรมนูญบังคับโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องในคำนิยามของมาตราสิบมาตราสามในพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์ นะครับและผู้เกี่ยวข้องคือใครครับหน่วยงานรัฐบาลครับท่าน แล้วหน่วยงานที่จะต้องทำแพลตฟอร์มนี้คือสำนักรัฐบาลดิจิทัล จะต้องออกแพลตฟอร์มกลางครับมาใช้ในมาตราสิบสามซึ่งจะมีบทบัญญัติเฉพาะการใช้อยู่ในช่วงนี้แค่สำนักงบประมาณเท่านั้นเองที่ยังทำอยู่ แต่ช่วยครับท่านประธาน สามเล่มนี้ถ้าท่านผู้ใดเอามาอ่านนะครับจะเห็นว่าทั้งสามฉบับครับท่าน วางบนโต๊ะเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้นครับท่านประธาน แต่ท่านหยิบมาดูนะครับผมเขียนตัวแดงไปหมดครับเดี๋ยวผมจะ ฉีกเป็นชิ้นๆเลยครับเป็นหน้าๆในแปดเก้าหน้านี่ครับว่ามันคืออะไรและขาดความสนใจเอาใจใส่เลยครับ อย่างยิ่งครับ สำนักงบประมาณเจ้าของ กฎหมายฉบับนี้ต้องกลับไปดูกระทรวงการคลังต้องควบคุมครับและผม ตอบไปยังท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านด้วยครับว่ารับฟังประชาชนครับ เสียงที่จะผ่านดิจิทัลตรงนี้ต้องรับฟังจริงๆไม่เชื่อก็ไปดูครับ ร่างพระราชบัญญัติหกสี่ใหม่เนี่ยรับฟังสามวันครับอันนี้รับฟังแค่สิบสี่วันครับ ยี่สิบเอ็ดเมษายนถึงห้าพฤษภาคม นะครับเชื่อไหมครับท่านครับในเอกสารฉบับนี้ ผู้เกี่ยวข้องคือหน่วยงานงบประมาณครับท่านประธาน มีสิบสองหน่วยงานที่แสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยครับแต่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าหน่วยงานเนี่ยหายครับท่าน สิบสองหน่วยงานเป็นเพียง เป็นเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ แปดร้อย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดหน่วยงานที่หายไป จะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยไม่รู้นะครับนี่คือรัฐรวมศูนย์นะครับท่าน รัฐรวมศูนย์สั่งหน่วยงานงบประมาณ บอกว่าให้เข้าเว็บอันนี้แล้วแสดงความคิดเห็นเพราะทุกหน่วยคือผู้ที่ได้รับผลกระทบของร่างกฎหมายฉบับนี้ แต่เปล่าครับท่าน นี่คือเสียงหนึ่งเสียงจากผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วไม่ใช่แค่นี้ครับท่านประธาน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ทำอะไรเลยครับหน่วยงานประมาณ ไม่เดือดร้อนครับจะยึดจะโอนเพราะมันคือรัฐรวมศูนย์ครับท่านประธาน ท่านเชื่อไหมครับในเอกสารฉบับนี้รายงานว่า เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้ามาดูราย นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสอง คอมเมนต์ นะครับ ในคอมเมนต์หนึ่งร้อยหกสิบสองเนี่ยมีเจ็ดสิบเอ็ดคอมเมนต์บอกว่าสนับสนุนบัตรทองงานสาธารณสุขต้องทำนะครับ นะครับแล้วให้เลิกซื้ออาวุธด้วย นะครับสิ่งสำคัญในนั้นมีบอกว่าเลิกเถอะพรบฉุกเฉิน ดูนะครับว่าในเอกสารฉบับนี้มีอะไรครับนอกจากยังไม่มีให้ความสำคัญความคิดเห็นประชาชนแล้ว นะครับใช้คำตอบซ้ำๆนะครับ เอ ไอ มันโผล่ที่นี่ครับท่านประธาน เอ ไอ มันโผล่ที่เว็บของสำนักงบประมาณมันก๊อปครับท่าน ก๊อปคำตอบ เพี้ยเลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับมันอยู่ที่ไหนบ้าง สไลด์ต่อไปครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ในสไลด์เนี่ยครับเนี่ยครับท่านดูครับคำถามแรกเนี่ย เป็นคำถามเรื่องทบทวนงานสาธารณสุขนะครับที่เขามีความคิดเห็นนะครับและเปิดต่อไปครับสไลด์ต่อไปคือ เรื่องเช่นเดียวกันครับ โอนงบประมาณนะ ไปเป็นกองกองทุนเสมอภาคนะครับสไลด์ต่อไปครับเชิญเลยครับ โอนงบประมาณจ่ายลงทุนไปอบตครับ สไลด์ต่อไปครับ โอนงบประมาณเรื่องความมั่นคงที่ไปใช้แทนงบสาธารณสุขครับ สไลด์ต่อไปครับ ไปที่ไหนครับไป ใช้ในวิธีการอื่นๆครับ ในการโอนงบประมาณ ท่านครับนี่มีแค่ห้าที่ผมยกมาทั้งหมดมีเจ็ดบล็อกครับเหมือนกันหมดเลยครับท่านเปิดเอกสารดูครับท่านสสทุกท่านครับที่อยู่ในสภาแห่งนี้ท่านเปิดดูเลยครับผมกากบาทไว้เลย ใช้ เอ ไอ ครับหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ช่วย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  ตอบคำถาม ความคิดเห็นประชาชนแบบนี้ได้ยังไงนะครับนั่นคือ ประชาธิปไตยดิจิทัลครับท่าน ขอสไลด์ต่อไปครับ การโอนงบประมาณเนี่ยครับ ของโควิดเนี่ยต้องสอดคล้องครับขอสไลด์ต่อไปครับ กับยุทธศาสตร์ครับท่านประธานมันมีเอกสารฉบับหนึ่งครับ วิเคราะห์ กฎหมายบังคับให้มีครับ วิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายก็ช่วยอีกครับท่านประธาน ผมกราบเลยนะครับว่า ในบล็อกของหน้าสามเนี่ยบอกเลยครับว่ามันสอดคล้องกับอะไรครับ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ครับท่านประธานตาม รัฐธรรมนูญนะครับในมาตราหกสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับที่บอกว่าจะต้องสอดคล้องกับแผนชาติและยุทธศาสตร์ท่านเชื่อไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ ที่พรรคผม เอา เทคของยุทธศาสตร์นี่มาพิมพ์คำว่าอะไรครับโรคระบาดครับท่านมีอยู่สองที่ครับในยุทธศาสตร์คือตัวสุดท้ายคือยุทธศาสตร์อะไรครับ ยุทธศาสตร์การสร้างความเติบโตนะครับ ตาม บนคุณภาพ ที่มีชีวิต ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นเองครับอันสุดท้ายนะครับที่มีนอกนั้นไม่มีครับ ไม่รู้ใครหลอกใครนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ายุทธศาสตร์ ถูกเขียนไว้ ยี่สิบปีมีคำว่าโรคระบาดอยู่สองคำเท่านั้นครับท่านประธาน แล้วเอามาเกี่ยวเพื่อออกกฎหมายฉบับนี้ครับท่านประธาน ถัดไปครับขอสไลด์ถัดไป อีกสไลด์ครับ ไม่โอนงบครับท่านประธานโอนแต่เงินครับท่านประธาน โอนแต่เงินใช้หนี้ร้อยละสี่สิบมามีท่านพูดไปแล้วครับ สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ในการโอนงบประมาณเอาไปใช้หนี้ครับและไม่เงินงบประมาณเจ้าหนี้อ่วมแน่ครับงานนี้คงไม่ต้องพูดครับว่าใครเป็นเจ้าหนี้นะครับแล้วสิ่งสำคัญคือคณะกรรมการกำกับนโยบาย ของกระทรวงการคลังนั้น คงจะต้องปรับแน่ครับเพราะออกมาแล้วครับปรับสัดส่วนเพดานใหม่ และเพดานใหม่อันนี้จากหกสิบผมทายหวยเลยครับ ตั้งไว้เลยตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดที่เห็นข่าวแต่ผมบอกเลยว่าอีกห้าปีแปดสิบแน่นอนครับแก้ง่ายๆครับทำการออกมติของบอร์ดออกมาปั๊บเปลี่ยนแปดสิบแล้วเพดานมันจะอ่วมขึ้นมาครับอีกห้าปี คอยดูว่าใครจะติดคุกบ้างครับถ้าไม่แก้ นั่นคือส่วนหนึ่งของการใช้และหลักเกณฑ์ในการ ใช้ เงิน ในรอบนี้ครับท่านประธาน ดูหลักเกณฑ์นะครับท่านประธาน ขอสไลด์ต่อไปครับ มีสาม ส่วนที่เป็นส่วนใหญ่ผมอ่านสั้นๆนะครับว่าในพรบนี้ก็คือที่ยังเบิกไม่ได้นะครับที่ลงทุนและไม่สามารถเบิกได้ซึ่งมันแล้วก็ที่เป็นข้อผูกพันแล้วยังไม่ดำเนินการได้นั่นคือหลักการครับแต่ถามว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยไปไหนกฤษฎีกาตีความไปแล้วครับที่เอาเข้าไม่ได้ผมไม่ขอพูดครับเรื่องนี้ขอสไลด์ต่อไปครับมาสไลด์หน้านี้ครับ งบที่โอน ได้ นะครับ แต่ดันไปโอนนะครับหมายความว่าหน่วยงานที่ มีหน้าที่สำคัญช่วงโควิดสามหน่วยงานนี่ครับเห็นเห็นเนี่ยนะครับกรมควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็แผนบูน้ำผมยกตัวอย่างมาสามหน่วยนะครับ กรมควบคุมเนี่ยสามสิบหกล้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติห้าร้อยสี่สิบล้านแผนบู สองพันแปดสิบสี่ ล้าน เอาเข้ามาทำไมครับมีหลายท่านพูดไปแล้วแต่ผมจะลงให้เห็นเลยว่าใช้ นักรบเสื้อกาวเสี่ยงต่อชีวิตใช้ตำรวจหามรุ่มหามค่ำไปตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจคนมาละเมิดกฎหมายละเมิดอะไรครับพรกฉุกเฉินครับท่านมาตราเก้าจับหมดนะครับ คนมาเก็บขยะกลับบ้านไม่ได้ก็จับนะครับคน มีตั๋วจะเดินทางออกไปเข้าใจผิดว่า ข้ามเขตได้มีใบอนุญาตก็จับหมดนะครับ ไปสร้างงานให้เขานะครับแต่ไปตัดงบครับครับตัดงบโรงพักด้วยครับโรงพักสุทธิสารครับสร้างโรงพัก แปดล้านเองครับไปตัดเขา โรงพักสุทธิสารเนี่ยผมเคยอยู่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับเก่าแล้วครับท่านนานมากแล้วครับงบแผนบูรณาการอีกครับท่านประธาน ไปตัดทำไมครับบูน้ำเนี่ยน้ำคือสายเลือดสายโลหิตของประเทศเกษตรกรรอครับไปตัดเขื่อนโอ้ยเยอะแยะไปหมดครับ ตีเช็คเปล่าครับขอขอสไลด์ต่อไปครับ ท่านตีเช็คเปล่าหรือเปล่าครับในงบ ที่ไปดึงกับเงินทุนสำรองผมพูดสั้นๆว่างบเนี่ย ท่านเอาไปใช้แล้ว สองหมื่นห้าพัน ล้านไปชดเชยเยียวยาผู้ประกอบการรู้ครับอีก สองหมื่นห้าพัน ล้านยังเวทรออยู่แล้วเป็นอำนาจของผู้อำนวยการสลักหลังเอ็นโดสโดย นายกรัฐมนตรี ระวังครับท่าน เงินทอนหลวงจะเกิดขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับตามดูนะครับท่านเพราะว่า ปีหกสี่ท่านไม่ตั้ง เงินชดเชย นะครับใช้หนี้ยอดนี้ไปดูนะครับในรายการที่แปดในเอกสารเนี่ยครับที่ลงมติครม.นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับท่านประธาน เมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมครับ งบกลางเนี่ย เพิ่ม จาก ห้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเพิ่มช่วยโควิดแค่ สี่หมื่น สามพัน สี่หมื่นสามร้อยยี่สิบห้าจุดหกแสน ล้านบาท นะครับแต่หมวดที่เจ็ดหมวดที่แปดคือรายจ่ายที่ชดเชยเงินคงคลังไม่ให้ครับรายจ่ายเพื่อชดเชย ใช้เงินทุนสำรองไม่ให้ครับ ไม่ปรับด้วยครับปรับสองครั้งนะครับแสดงว่า กำลังโฮเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านไว้ทำอะไรครับท่านประธานครับ ระวังเงินทอนนะครับโควิด สิบเก้า จะมาใหม่ติดแฮชแท็กได้ครับ สรุปครับ บทเรียนทั้งหมดเนี่ย จะส่อให้เกิดการทุจริตแน่ใจอย่างไรว่าไม่เกิดขึ้น เพราะเราต้องการตรวจสอบครับอย่าให้เงินทอนโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดสื่อมวลชน วิชาการนักวิชาการกล่าวขานกันระงมครับท่านถ้าไม่โปร่งใส เกิดขึ้นแน่ นะครับและเพื่อป้องกันการทุจริตครับท่านต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบงานนี้ครับ และฝากขอบคุณเอกสารข้อมูลดีๆจากสำนักงาน พี บี โอ ครับ เจอกันในวาระสองครับขอบคุณครับท่านประธานครับ